อย่างไรกันเจ้าหนิควงกี่รอบพี่น้องแค่กะปพ่อกนตังแต่เจอะกระปอมพี่น้องมันแหงเลยมัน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 มานโอ้กระอมอ่ะเ้นะจะใช้ยัง Tìm chưa? hầm chưa con hâm dìu lòng môn được mặt con môn được mít ngắn ngủn nó ngủn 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 nó ngủn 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 nào? ngủn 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 cái いいです。

การตกแต่ีหน่องเขเจอกระป๋อมเขาก็เอาแล้วหน่องเนาะแต่เขาบอเขาเอากินเดิ่นหน่องเพี่น้อนหน่องได้เขาเสีเอาให้น้องเลนพี่น้องให้น้องเลนเลี้ยงเพื่อนเหอนหน่องใบกระป๋อมโตสองโตแล้วมานมันมันมือมีอกระต่า คลิปนี้สเลศแล้วนอนเวเม็ดจะโตเลยนะไปนอนบนหินเต่าวนาะคลิปนี้คงวัสมเ็จแล้วี่นองพาี่นองหาแตแตนไปยวัสมเ็จแล้วเอาเวรมีี่นองวสมเ็จโดยนงลีแล้วี่นองไปเลยไอ้เจ้ Ya, <laughs> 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 ไอยู่พี่น้องนั่กระป๋าทางตะแกรนพี่น้องไปไปไปนี่ไปที่นอนน้อไปนองกระป๋าทางพี่น้องพี่น้องเดี๋ยวจับนอนก่อนพี่น้องอืมพี่น้องน้องกระป๋าพี่น้องอ้าพี่น้องดำแห่งอะไรพี่น้องอืมพี่น้อง